A Chinese surgeon is being kicked out of a medical school in France.
ศัลยแพทย์ชาวจีน คนหนึ่งถูกไล่ ออกจากมหาวิทยาลัย ทางการแพทย์ในฝรั่งเศส จากบทบาทของเขาที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นหมอฆาตกร ซึ่งช่วยปักกิ่งฆ่านักโทษเพื่อปล้นอวัยวะมาใช้สำหรับการปลูกถ่าย จีนถือเป็นผู้กระทำผิดอันดับแรกในการค้าอวัยวะมนุษย์ ไปรับชมรายละเอียดกันค่ะ เมื่อ 2 ปีที่แล้ว องค์กรระหว่างประเทศเพื่อยุติการละเมิดการปลูกถ่ายอวัยวะในจีน ได้เตือนสถาบันแพทยศาสตร์แห่งชาติของฝรั่งเศส ถึงข้อสงสัยอย่างมากว่าหนึ่งในสมาชิกกิตติมศักดิ์ของพวกเขา ซึ่งก็คือเจิ้งซู่เซน ศัลยแพทย์ชาวจีน มีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวกับการปลูกถ่ายอวัยวะที่ผิดจริยธรรม ในที่สุดสถาบันก็มีคำตอบ
Ils ont envoyé un courrier.
ทางสถาบันได้ส่งจดหมายแจ้งแล้ว พวกเขาตระหนักว่าแพทย์คนนี้เกี่ยวข้องกับการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ โดยใช้อวัยวะที่ผิดจริยธรรม ดังนั้นพวกเขาจึงตัดสินใจแบนแพทย์คนนี้จากสถาบันแพทยศาสตร์แห่งชาติฝรั่งเศส
ซูเซนได้ปลูกถ่ายตับมาแล้วหลายพันครั้ง และเป็นประธานของโรงพยาบาลในเครือแห่งแรกของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเจ้อเจียงในประเทศจีน ทีมสืบสวนลับได้โทรศัพท์ไปที่โรงพยาบาลดังกล่าว พบว่าพรรคคอมมิวนิสต์จีนใช้เป็นฐานในการปล้นอวัยวะจากนักโทษทางการเมืองอย่างผิดกฎหมาย จากการสอบสวนที่เป็นอิสระโดยศาลในลอนดอน ในแต่ละปีมีการปลูกถ่ายมากถึง 90,000 ครั้งในจีน ส่วนใหญ่ปล้นอวัยวะมาจากผู้ฝึกฝ่าหลุนกงขณะมีชีวิตอยู่
Principe prévu dans les
ในกรณีเฉพาะของจีนนี้ เรากำลังพูดถึงคนที่ยังมีชีวิตอยู่ คนเหล่านี้ไม่ได้สมองตาย เรากำลังพูดถึงคนที่มีชีวิตซึ่งถูกฆ่า อวัยวะของพวกเขาจะถูกตัดออก และขายให้กับผู้ป่วย
กรณีของซูเซนนี้ทำให้มีอีกประเด็นถูกยกขึ้นมา คือความร่วมมือของโรงพยาบาลฝรั่งเศสกับจีน ศัลยแพทย์ในฝรั่งเศสและประเทศอื่นๆ ได้ช่วยจีนในการพัฒนาอุตสาหกรรมการปลูกถ่ายอวัยวะ
France.
ในฝรั่งเศส เราเห็นโรงพยาบาลของฝรั่งเศสลงนามความร่วมมือกับโรงพยาบาลในจีน เทคนิคที่เราใช้ที่นี่ในฝรั่งเศสจะถูกส่งต่อไปให้แพทย์จีน ซึ่งจะนำไปใช้ในการปลูกถ่ายอย่างผิดจริยธรรม อันที่จริงแล้ว นี่คือจุดที่เรามีส่วนพัวพันในอาชญากรรมต่อมนุษยชาติทางอ้อม